สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1222 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะ BNB นะฮะทำจุดสูงสุดใหม่นะฮะที่ 1,207 นะฮะวันนี้ Binance Smart Chain นะฮะก็คือ Binance เนี่ยก็มีการฉลองนะ All Time High อีกครั้ง ต้องบอกเลยนะฮะก็มีคนจับสังเกตนะว่าตัว Bitcoin ทำ All Time High ไปเมื่อวานนี้นะที่ 125,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin หลังจากนั้นมีการทุบทำกำไรโดยการขาย Bitcoin แล้วก็เกิดขึ้นในกระดานของ Binance หลายคนก็บอกว่าขาย Bitcoin นะมาปั๊ม Binance หรือเปล่านะก็อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปจับนะฮะธุรกรรมการซื้อขาย Bitcoin เนี่ยที่ค่อนข้างหนักเนี่ยเกิดขึ้นใน Binance หมดเลยนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับการปั๊มนะฮะตัว BNB ฮะเป็นการทำจุด all time high โดยไม่แคร์เลยนะฮะว่าตอนนี้ shutdown อยู่นะรัฐบาล shutdown ไม่สนนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่นะฮะคุณสตีเฟนมิลแลนนะซึ่งเป็นผู้ว่าการเฟดคนใหม่ที่ทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งเข้าไป นะฮะแกก็เขียนบทความต่างๆนานาในการที่เฟดเนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ขอนะว่าเฟดเนี่ยควรลดดอกเบี้ยที่ 0.5 ต้องบอกงี้ฮะว่าการ shutdown ของรัฐบาลอเมริกาครั้งนี้เนี่ยทำให้คนว่างงานเนี่ยประมาณ 700,000 อัตรา นะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยกระทบแน่นอนฮะก็คือกระทบกับ SEC นะซึ่ง SEC เองเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้องหยุดทำงานแต่ผมก็เชื่อว่าคุณพอแอดกินเนี่ยก็ต้องวางแผนเอาไว้แล้วนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ากระบวนการพิจารณา ETF นะที่จะถึงเส้นตายเนี่ยตัว SEC เองเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จแต่ด้วยความว่ารัฐบาลเนี่ยมันถูก shutdown ผมก็ไม่รู้นะวันนี้วันจันทร์เนี่ยนะเขาจะตกลงกันได้หรือเปล่าเพราะว่าผ่านเสาร์อาทิตย์เพราะว่ามีหลายคนก็วิเคราะห์บอกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเจรจากันได้ทุกทีนะต้องดูอาทิตย์นี้ถ้าเกิดมากลับมาเปิดกิจการได้ปกตินะฮะ ก็ถือว่านะ shutdown เพียงอาทิตย์เดียวนะฮะนี่ก็ปกติฮะปกติก็ประมาณนี้แหละฮะก็คือ1ประมาณ1อาทิตย์ไม่เกินกว่านี้นานสุดเลยก็ในรัฐบาลของทรัมป์นะจุดหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยด้วยแล้วทรัมป์เองก็จะเอาเงินเนี่ยไปสร้างกำแพง มันก็เลยทำให้เกิดการ shutdown นานที่สุดคือ35วันแต่โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณ7วัน3วันทำการฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นประเด็นที่มีคนไถ่ถามว่าตัวลูน่าเนี่ยนะจะไปถึง7ดอลลาร์จริงไหมคือจริงๆมันมีผู้ใช้ Twitter ท่านหนึ่งซึ่งมีนะฮะคนติดตามอยู่ที่นะฮะ162,000นะฮะกว่าคนนะซึ่งคนนี้เนี่ยผมก็ไปดูนะเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงลูน่านะแต่วัยนี้เนี่ยเขากล่าวถึงลูน่าเฉยๆเลยฮะมาเปรี้ยวๆเลยฮะกล่าวถึงลูน่าแล้วว่าบอกลูน่าซีเนี่ยจะถึง7ดอลลาร์ไหม ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดถึงจริงนะผมคงจะออกจากงานแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วล่ะเพราะตอนนั้นก็คงจะมีเงินนี่โอ้เกินกว่าพันล้านแล้วมั้งนะถ้าเกิดถึง7ดอลลาร์จริงอย่างว่านะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความกาวเหมือนกันนะเพราะเขาถามมันเป็นคำถามฮะเขาไม่ได้บอกว่าถึง7ดอลลาร์นะเขาบอกว่า Luna Sea จะถึง7ดอลลาร์ไหมเพราะเขาบอกว่าชุมชนเนี่ยมีแผนในการเผาแต่ผมจะบอกอย่างนี้ฮะว่าการที่คนเราคนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะอยู่ดีๆพูดถึงเหรียญไหนโดยที่ตนเองไม่เคยพูดมาเลยเนี่ยนะมันต้องมีเค้ามูล บางทีเนี่ยเขาคุยกันใน Telegram หรือใน dark web อะไรทั้งหลายเนี่ยในแชทกันที่มันเป็นวงในอ่ะอย่าลืมนะฮะ ว่าตอนลูน่าล่มเนี่ยมันมีการนัดกันแทง short นะซึ่งมันจะรู้เฉพาะในหมู่ของกลุ่มแทง short นะฮะแล้วก็มีชื่อด้วยนะว่าคนที่แทง short แล้วได้กำไรมหาศาลเนี่ยใช้ทวิตเตอร์ชื่ออะไรไอ้พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะรู้ดีนะซึ่งก็มีการเอาไปอ้างอยู่พอสมควรว่าคนนี้เนี่ยได้กำไรจากการแทง short ลูน่าในช่วงนั้นนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปอ่ะนะ อย่างที่บอกฮะก็สลับหมุนเวียนกับการทำ all time high นะรู้สึกว่าคนนี้นี่เขาบอกว่า3ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยพุ่งไป200นะ 1,224 นะอ่ะว่ากันไปสำหรับตัวBinance นะ BNB ฮะนะก็ขาย Bitcoin มาปั๊ม BNB หรือเปล่าไม่รู้แต่ตัว Mac เองก็มองกันนะฮะว่า BNB ยังไปต่อได้ถึง 1,500 นะ 1,500 นะก็ว่ากันไปฮะสำหรับ Mac คือตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันดอยแล้ว คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเห็นราคาขึ้นเนี่ยชอบกระโดดเข้า คนไทยเนี่ยนะฮะคือพอเห็นวิ่งอะกะว่าเข้าแล้วจะขายเลยแต่บางทีเนี่ยจะขายเลยมันกลายเป็นว่าคุณอยู่ดอยแล้ว มันไม่ได้ดูกราฟไงว่าตอนนี้ราคามันต่ำไหมนะฮะส่วนใหญ่จะไปดูก็ไปดูว่าราคามันวิ่งพอวิ่งปั๊บก็นะเหมือนเสี่ยงโชคอ่ะเหมือนคุณจะซื้อลอตเตอรี่อ่ะนะคุณก็จะเสี่ยงโชคหยิบเหรียญน่ะนะฮะเอ้ยเหรียญซิ่งนะ10 บาท20 บาทโอนเงี้ยส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเลยอ่ะมันจะถูกทุบแล้วเราจะจิตใจมันจะไม่อยู่กับตัว นะมันจะใช้อารมณ์แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะขาดทุน มันจะอยู่ในวังวนอย่างนี้เรื่อยๆผลสุดท้ายสิ้นเดือนมาเนี่ยนะฮะคุณก็เติมพอร์ตไปแล้วเท่าไหร่ละ ฉะนั้นเนี่ยผมอยู่ในวังวนนี้มาแล้วมันก็ทำให้เป็นโรคนะฮะกรดไหลย้อนเขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะนะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนที่มันค่อนข้างที่จะดีที่สุดเลยคือ1นะฮะมีอยู่3กฎ4กฎนะที่เราพูดตั้งแต่ปี64นะ ไอ้เรื่องนี้พูดตั้งแต่ปี2564แล้วนะฮะเรื่องแรกเลยคือ1เป็นเงินที่เสียได้2คุณต้องรอได้3เหรียญนั้นต้องเป็นเหรียญที่ชุมชนเนี่ยยังเทรดกันอยู่ยังนิยมกันอยู่ทำไมต้องเป็นชุมชน คือถ้าเกิดมันเป็นเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยถ้าเจ้าของโปรเจกต์มันทิ้งเนี่ยมันจบเลยนะคือมันตายเลยแล้วก็ตายจริงๆด้วย ตัวอย่างง่ายๆก็คือสารพัดชิปอะ สมัยก่อนนี่ชิปะนะฮะมูใช่ไหมมันก็จะมีเหรียญอื่น อย่างก็เหรียญบางเหรียญที่มันเป็นสารพัดชิปแล้วมันยังอยู่รอดปลอดภัยได้เนี่ยเอาตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ Baby Dog กับ Floki นะอันนี้ตัวอย่างนะ เขารอดมาได้จากตลาดหมีเนี่ยก็แปลว่าเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่ทิ้งนะ2ชุมชนเข้มแข็งนะ3กระดานใหญ่ๆเนี่ยยังซื้อขายกันตามปกติ บางกระดานเนี่ยอาจจะ relist แต่สุดท้ายก็อาจจะกลับมา list ใหม่ได้เอาตัวอย่างง่ายๆเลยคือ XRP ตอนถูกฟ้องร้องเนี่ยนะฮะกระดานในอเมริกาเนี่ยเขา delist ออกนะ แล้วเขาก็กลับมา relist หลังจากทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการ delist เหรียญเนี่ยมันสามารถ relist กลับมาได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูกันต่อไปนะสำหรับตัวลูน่านะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่เฟดนะฮะคุณสตีเฟนมิลแลนนะก็พูดถึงว่าเรียกร้องให้มีการลดดอกเบี้ย 0.5 อันนี้ถือว่าเป็นสายตรงทำนะเพราะมาวันแรกก็จัดเต็มเลยแล้วก็พูดเยอะเขาพูดในที่ประชุมค่อนข้างเยอะว่าควรจะลดเท่านั้นเท่านี้ตามที่ทำสั่งมาก็เป็นปกติฮะ ผู้ว่าการนะฮะธนาคารกลางเนี่ยที่เข้ามาใหม่โดยได้รับการแต่งตั้งนะก็ต้องแสดงฝีไม้ลายมือตอบแทนบุญคุณผู้แต่งตั้งเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดไม่มีบุญคุณกันแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยให้มันก็เหมือนกันนะฮะอยู่ฝั่งการเมืองไหนก็ทางนั้นแหละแต่จะบอกอย่างนี้ฮะว่าการที่แกเนี่ยเข้ามาแล้วแกก็มาป่วนเฟดเนี่ยนะฮะ มันทำให้มติหรือการแสดงความเห็นในที่ประชุมเนี่ยมันแปลก นะแกก็ค่อนข้างโลดโผนอยู่พอสมควรนะก็ถือว่าเป็นสีสันทางการเมืองฮะอ่ะว่ากันไปนะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น XRP เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างเหรียญที่ดีนะที่ผมมักจะยกเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบกับ Luna XRP เดิมก็ เอาง่ายๆเลยราคาก็ stable นะถ้าเกิดคุณดูเนี่ยนะฮะตั้งแต่กระทิงที่แล้วราคาออกข้างหมดเลยนะขึ้นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆฮะเพราะหนึ่งมีคดีติดอยู่หลายคนเนี่ยไปยึดติดว่าตัว XRP จะไม่ขึ้นเพราะว่ามีคดีอยู่นะฮะผมก็มักจะบอกอยู่เสมอว่าไม่เกี่ยวอะไรกับคดีหรอกส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะผลสุดท้ายเวลามันทำ pattern มันก็ขึ้นแล้วมันก็ขึ้นก่อนคดีจบ ก่อนคดีจบเป็นปีนะ มันขึ้นเพราะอะไรนะฮะหลายคนก็สงสัยขนาดมีการปล่อยเหรียญออกมาจากการล็อกเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะ มันขึ้นเพราะว่านะฮะ ต้องอย่าลืมนะฮะว่ามันมีกระดานบางกระดานเนี่ยเขายื่นคำขอ ETF ไอ้คำขอ ETF คุณจะยื่นได้เนี่ยคุณจะต้องสต็อกเหรียญหมายความว่าคุณต้องมีเหรียญในคลัง นะฮะเพื่อเอามาค้ำประกันตัว spot นะฮะตัว spot คริปโต ETF เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเรารู้กันอยู่ว่ากระดานโดยเฉพาะ Grayscale Bitwise นี่เขายื่นกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะก่อนเลือกตั้งนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องซื้อ XRP เนี่ยนะฮะเพื่อเอามาค้ำประกันนะคุณดูเถอะนะฮะว่าแรงซื้อของกองทุนเนี่ยนะฮะเพื่อสะสมเอาไว้เพื่อที่จะเอามาทำ ETF เนี่ยมันสามารถทำให้ราคาพุ่งจาก 17 บาทขึ้นไปเป็น100ได้ อันนี้แค่การซื้อเพื่อจะเอามาค้ำ ETF นะ อ้าวแล้วทำไมถึงเชื่อว่าอย่างนั้นคืออย่างนี้ฮะถ้ามันขึ้นเพราะรายย่อยนะ ถ้ามันขึ้นเพราะรายย่อยนะแล้วมันมีการทุบในช่วงเมษาเนี่ยมันต้องรูดกลับลงมาที่ราคาต่ำแต่มันไม่รูด มันแข็งโป๊กเลยไหมแล้วมันก็ไปที่3ดอลลาร์ด้วยนะคือไป2แล้วก็ไป3ต่ออีกแล้วก็ออกข้างแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเอาแล้วมันขึ้นไปจากตรงนี้ถึง3เนี่ยเพราะเหตุใดก็เพราะเหตุว่ามันมีการยื่นคำขอ ETF เพิ่ม ไอ้พวกกองทุนเหล่านั้นก็ต้องมาซื้อ XRP เพื่อไปเป็นคลังก่อนที่มันจะขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเหรียญพวกนี้ที่มันมีการขอ ETF มักจะขึ้นก่อน ETF จะผ่านตัวอย่าง ก็คือ Bitcoin เนี่ยขึ้นตั้งแต่ 17 ตุลา66 นะ ETF มาผ่านวันที่ 10 มกราคมปี 67 นะล่วงหน้านะผ่านกันล่วงหน้าและตั้งแต่ 17 ตุลา66 ก็มีข่าวลือว่า BlackRock เนี่ยเขายื่นเป็นข่าวลือนะผลสุดท้ายจริงจนได้ฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยการขึ้นตรงนี้ไม่ใช่รายย่อยฮะเป็นกองทุนหรือวาฬที่ซื้อไว้เพื่อเอามาค้ำ ETF มันถึงแข็งโป๊ก นะอันนี้ขนาดเหรียญมีคดีนะขนาดเหรียญมีคดีนะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่ออกข้างเนี่ยมันคือจุดวัดใจ และไอ้การออกข้างของ XRP เนี่ยนานกว่า Luna C ด้วยเพราะใช้เวลาเนี่ยนะฮะ3ปีบวกเข้าไปหลังจากนี้เนี่ยกว่าจะถึง all time high เดิมใช้เวลา7ปี Luna C 3ปีนะแล้วถึงผมถึงมักจะพูดไงว่า XRP 7 ปีนะLuna C 3 ปียังถือว่าน้อยกว่า XRP แต่หลายคนก็บอกว่าต้องรอถึง3ปีหรือ7ปีตาม XRP ไม่จำเป็นนะฮะ มันอยู่ที่ว่ามันจะปั๊มกันแค่ไหนคุณดูนะฮะ XRP แค่ขอ ETF แล้วซื้อไว้เพื่อที่จะค้ำประกัน ETF เนี่ยขึ้นมาแล้วที่ all time high เดิมนะอันนี้แค่ขึ้นมาเพราะมีการขอแต่ต้องบอกงี้ฮะ มันขึ้นมาเนี่ยเพราะมีการขอ ETF เนี่ยนะพอมันผ่านแล้ว story มันจบฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการทุบอยู่บ้างแหละเพราะเรียกว่า story มันจบมันอาจจะขึ้นต่อหลังจากที่ ETF มันผ่าน เขาเรียกขึ้นตามข่าวนะแต่เมื่อไหร่นะฮะที่มันมีการซื้อขาย ETF แล้วเนี่ยเหรียญจะยังไม่ขึ้นจนกว่า XRP ในคลังของกองทุนจะหมด นะฮะพอ XRP ในคลังของกองทุนจะหมดเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปซื้อในตลาดเพื่อเอามาค้ำดูตัวอย่างง่ายๆฮะเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องอุปทานของ Bitcoin ที่อยู่ในกระดานเนี่ยมันหมด ตอนนี้มันเหลือแค่ 14% ใช่ไหมจาก 16% เมื่อเดือนสิงหาใช่ไหมตอนนี้เหลือ 14 มันแสดงให้เห็นว่ากองทุนเนี่ยนะฮะเขาซื้อ ETF เยอะพอซื้อเยอะปั๊บเขาก็ต้องซื้อ Bitcoin ในกระดานเนี่ยเพื่อไปค้ำมันก็เลยทำให้สภาพคล่องเนี่ยมันเกิดอุปทานช็อคนะฮะนี่คือ XRP นะอย่างที่บอกฮะ เมื่อไหร่ที่เหรียญทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยนะฮะรอเลยนะเดี๋ยวมันจะทรงเนี่ยประมาณนี้แหละนะฮะมันก็จะมีตัว XRP กับ ตัวโฟกี้ที่ทำทรงในลักษณะสามเหลี่ยมใหญ่วันก่อนนี้ผมก็ให้ดูกราฟนะ มันก็จริงๆมันมีตัวไอ้นี่ด้วย Solana ด้วยนะฮะ Solana XRP Floki อะไรพวกนี้ทำสามเหลี่ยมใหญ่ตอนนี้เหรียญที่มันออกข้างเนี่ยมีหลายเหรียญนะฮะแต่เหรียญที่ชุมชนเราซื้อขายกันอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Doge นะฮะชิบะแล้วก็ลูน่านะเพราะมีอยู่ในกระดานของไทยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปนะฮะชิบะนี่ก็ไปหาเอาเองนะ Binance Thailand ใช่ไหมได้รับใบอนุญาตจากก.ล.ต.ไทยนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นโฟกี้ฮะหลายคนก็รออยู่นะว่าจะพุ่งไปที่1สตางค์กว่าๆยังไง1สตางค์ คือต้องบอกงี้ฮะ Floki เนี่ยมีอุปทานมากกว่า Luna แล้วก็เป็นโทเค็นด้วย Luna นี่ยังเป็น coin นะ ยังเป็น coin เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ Floki เองเนี่ยมันขึ้นมาในช่วงที่ฤกษ์ไม่ดีเท่าไหร่ก็คือยังไม่มีการแจกเงิน คุณอย่าลืมนะครับว่าเหรียญมีมเนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะฮะที่มันขึ้นนะในช่วงตลาดกระทิงที่แล้วเนี่ยมันขึ้นจากการแจกตังค์ ถ้าคุณไปย้อนดูในช่วงเวลาที่มีการแจกตังค์กับช่วงขึ้นเนี่ยมันตรงกันนะฮะทรัมป์เนี่ยก่อนลงจากตำแหน่งได้แจกเงินนะรอบหนึ่ง นะฮะไบเดนเนี่ย2รอบรวมเป็น3รอบถ้าจำไม่ผิดไบเดนแจกรอบสุดท้ายที่ 1,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1คน แจกเป็นเช็คฮะ การแจกเป็นเช็คเนี่ยมีข้อดีข้อเสียคือข้อที่1เลยคือเงินเนี่ยมันไปถึงมือประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยสามารถเอาไปซื้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเข้าคริปโตฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยอุปทานของเช็คพวกนี้ที่มันล้นเกินเข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยมันคือเป็นการแจกวัยรุ่น นึกออกไหมฮะพอแจกวัยรุ่นปั๊บเนี่ยนะวัยรุ่นไม่รู้ทำอะไรก็ไปซื้อของอะไรที่มันสิ้นเปลืองใช่ไหมฮะถ้าเกิดมันเป็นคนที่วัยทำงานก็ไปใช้จ่ายในการจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือซื้อของอุปโภคบริโภค บางคนที่เป็นนักลงทุนก็เอาไปทำอะไรเอาไปลงทุนในหุ้นในทองคำวัยรุ่นก็มาคริปโตมันก็เลยทำให้อุปทานล้นเกินเนี่ยสามารถปั๊มราคาคริปโตขึ้นมาได้ในช่วงตลาดกระทิงที่แล้วนั่นคือสาเหตุนะเสร็จแล้วรอบนี้ล่ะนะรอบนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้แจกเงินแต่พูดว่าจะแจกนะพูดว่าจะแจกนะ 2,000 ดอลลาร์ต่อหนึ่งผู้เสียภาษี แต่สิ่งหนึ่งซึ่งที่มันจะปั๊มได้จริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเขาเปลี่ยนจากเช็คเนี่ยมาเป็น stable coin ไอ้เงินตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ออกไปนอกระบบหมายความว่าสมมตินะคุณแจกมา 2,000 มันก็จะอยู่ ในบล็อกเชนน่ะ นะถ้าเกิดทำเนี่ยนะฮะเขาเปลี่ยนจากการแจกโดยเช็ค มาเปลี่ยนเป็นการแจกโดย stable coin เนี่ยมันจะสนุกมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะเงินพวกนี้มันจะไม่ไหลออกจากระบบมันจะอยู่ในระบบหมุนเวียนอยู่ในระบบนี่แหละนะฮะมันก็จะอาจจะโตมากกว่าไอ้กระทิงที่แล้วก็ได้เพราะว่าอะไรกระทิงที่แล้วเนี่ยมันแจกเป็นเช็คมันไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าในตลาดคริปโตเสมอไปมันอาจจะไปเข้าตลาดหุ้นตลาดทองคำหรือไป ซื้อนะลอตโต้พาวเวอร์วอนอะไรในประเทศเขาอะ แล้วก็ใช้จ่ายอุปโภคบริโภคซื้อรถซื้อมือถือซื้ออะไรมันไม่ได้เข้าคริปโตโดยตรงนี่แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายเป็น stable coin ปั๊บเนี่ยมันอยู่หมุนวนอยู่ในเนี้ย มันก็หมุนวนอยู่ ในกระมังก็คือบล็อกเชนใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ขึ้นในกระทิงที่แล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นข้อคำถามคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าคนที่โพสต์เนี่ยนะฮะมีผู้ติดตามถึง 162,000 กว่าคน ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะที่เป็นบุคคลที่ค่อนข้างมีผู้นิยมติดตาม จริงๆแล้วคนนี้เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ เกาลูน่าแต่อยู่ดีๆเนี่ยเขาพูดถึงลูน่าซีจะถึง7ดอลลาร์หรือไม่ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดถึงจริงเนี่ยผมจะลาออกไปใช้ชีวิตละ เพราะจะมีเงินเป็นพันล้านเลยนะ จะอยู่ทำอะไรใช่ไหมฮะ ก็ คืออย่างนี้เขาพูดด้วยเหตุผลอย่างนี้ว่าชุมชนนะฮะลูน่าซีเนี่ยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งด้วยการเผาอุปทาน ผมก็เลยบอกไปเอาข้อมูลมาจากตรงไหนนะความสนใจของวาฬและการผลักดันระบบนิเวศครั้งใหญ่ ผู้เชื่อจึงเรียกร้องให้มีการฝ่าวงล้อมก็คือมองว่ามันจะสามารถทะลุนะฮะจากเพนนี นะจะคือก็ทะลุจาก1 เซนนะฮะขึ้นไป1เป็นดอลลาร์นะจาก1เซนเป็นดอลลาร์ สามารถที่จะทำประวัติศาสตร์ซ้ำและทำให้ตลาดตกใจไหม คือต้องบอกอย่างนี้นะคนที่ไม่เคยพูดแล้วกลับมาพูดเนี่ยมันก็เหมือนออโนดอ่ะที่ไม่เคยพูดเรื่องเป็กแล้วอยู่ดีๆมาพูดใช่ไหมก็คนนี้ก็เหมือนกันนะเขาไม่ได้พูดลูน่าซีนะผมก็เข้าไปดูนี่ก็ไม่เห็นเขาพูดถึงลูน่าซีเพิ่งจะพูดนี่แหละ เสร็จแล้วประเด็นปัญหาก็คือว่า ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่มีผู้ติดตามเรือนแสนเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะเป็นคนที่รู้วงในก็ได้เอายกตัวอย่างเช่นมันเคยมีนะเขาใช้ว่า นกอินทรีหรืออะไรเนี่ยนะฮะผมจำชื่อไม่ได้นะคนนี้เนี่ยนะฮะเขาแทง short ลูน่าแล้วเป็นตำนานนะ ได้กำไรมหาศาลมาก นะฮะเขาแทง short ลูน่าแล้วคนที่รู้ว่าจะแทง short นี่นะฮะเป็นการพูดคุยกันใน Telegram โดยไม่รู้ตัวตนว่าคือใคร เขาเรียกว่านัดกันในกลุ่ม Telegram เสร็จแล้วคนนี้เขาอาจจะมีข้อความหรือเข้าไปเป็นสมาชิกหรืออยู่ในไอ้พวกนั้นน่ะที่รู้วงในหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะอยู่ เอาง่ายๆเลยคือข้อที่ตั้งสังเกตนะฮะ คือคนไม่เคยพูดแล้วอยู่ดีๆมาพูดเนี่ยมันก็น่าคิดอยู่พอสมควรนะมันก็เลยพูดถึงว่าถ้าถึงจริงนะผมก็โคตรจะสาธุเลยนะฮะเพราะจะบอกเลยว่าชุมชนเราจะรวยมากนะแต่ก็อย่างที่บอกฮะ มันต้องเผามหาศาลเลยนะ มันต้องเผามหาศาลเลยนะมันไม่ใช่เผาธรรมดานะฮะมันต้องเผามหาศาลเลยอ่ะเพื่อจะให้ถึง7ดอลลาร์เนี่ย แต่ประเด็น ไอ้7ดอลลาร์หรือตัวเลข7ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่อ้างอิงมาจากไหนเนี่ยมันไม่รู้นะคือเขาไม่ได้ให้เหตุผลไว้นะแต่เขาพูดเพียงแค่ว่าชุมชนเนี่ยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคึกคักอีกครั้งด้วยการเผานะฮะอุปทานนะไม่ได้บอกว่าจำนวนมากเลยนะโดยการเผาอุปทานคือจำนวนและความสนใจของวาฬและผลักดันระบบนิเวศครั้งใหม่ จึงมีผู้เรียกร้องนะที่จะให้ราคาเนี่ยมันฝ่าวงล้อมขึ้นไปได้นะจากเพนนีเนี่ยเป็นดอลลาร์และสามารถจะทำประวัติศาสตร์ซ้ำจนตลาดตกใจได้อีกครั้งหรือไม่ ไอ้ตกใจครั้งแรกเนี่ยนะจริงๆมันมีตกใจอยู่2ครั้ง ครั้งแรกเลยก็คือวันล่มอันนั้นตกใจครั้งแรกนะตกใจครั้งที่2คือไอ้ขึ้นมา2สตางค์อ่ะ หลายคนบอกว่าไม่ขึ้นแล้วตายแล้วนะเป็นเหรียญที่ทิ้งผลสุดท้ายขึ้นมา2สตางค์ อีกรอบหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าลูน่าซีมันทำสามเหลี่ยมใหญ่เห็นไหมคุณเห็นสามเหลี่ยมใหญ่ไหมคุณตีเส้นนะป้าบเข้ามานี่นะคุณก็จะเห็นว่ามันทำสามเหลี่ยมใหญ่จริงๆแล้วราคามันออกข้างคุณดูนะเมื่อไหร่ที่ราคาออกข้างมันมักจะพุ่งนะ คุณดูนะไอการพุ่งรอบเนี้ยรอบไอ1 สตางค์เนี่ยออกข้างนะนี่เห็นไหม ออกข้างจนมันเป็นแท่งเทียนแบบรีบๆอ่ะ หลังจากนั้นมันก็พุ่งนะ รอบนี้เหมือนกันฮะออกข้างนะจนแท่งเทียนมันรีบๆแล้วก็พุ่งฮะแต่พุ่งน้อยเพื่อทำสามเหลี่ยมใหญ่เห็นไหม รอบนี้เนี่ยออกข้างนานที่สุดแต่เป็นการออกข้างที่ยังไม่ถึงจุดปลายสามเหลี่ยมมันต้องถึงจุดปลายสามเหลี่ยมก่อนนะซึ่งการคาดการณ์เนี่ยด้วยความว่ามันเป็นแท่งเดือน นะฮะ มันก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสิ้นเดือนนี้นะซึ่งจะไปสอดคล้องกับอังคารต้องศุกร์ อังคารต้องศุกร์เนี่ยคือดาวอังคารเนี่ยไปโคจรเล็งกับพระศุกร์ที่อยู่ในดวงของ Terraform Labs ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่26นะฮะเดี๋ยวเปิดปฏิทินโหนเลยนะเกิดขึ้นในวันที่26นะฮะตุลา นะ จำถูกป่ะ26 ตุลาจริงๆนะจำแม่นเหมือนกันนะเนี่ย เกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่26คงไม่มีการซื้อขายในวันอาทิตย์หรอกนะ พระอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าราศีพิจิกเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในเวลา8 โมงเช้านะ39 นาที และจะย้ายไปราศีธนูนะในวันที่6เป๊ะมากเลยนะ ผมนี่เป็นความจำดีเหมือนกันนะเนี่ย วันเสาร์ที่6 ธันวาคมเวลา 19:25 น.แปลว่าเอาง่ายๆเลยปลายเดือนตุลาถึงต้นเดือนธันวา นะฮะมันจะได้เกณฑ์ลักษณะคล้ายๆกันอีกครั้งหนึ่งคือได้เกณฑ์คล้ายๆกับไอ้2รอบเนี้ยเนี่ยไอ้2รอบเนี้ย นะฉะนั้นแล้วเนี่ยลุ้นกันว่ามันจะไปถึง7 ดอลลาร์จริงหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นความกาวของผู้ใช้ Twitter ที่มีผู้ติดตามประมาณ 160,000 กว่านะคน คือตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นคน มีมเก่าๆทั่วไปฮะจนมีคนมาบอกเฮ้ย ไอคนที่ผมพูดเนี่ยนะฮะมันมีคนตามถึง 100,000 เลยนะอ้าวเหรอผมก็เลยลองมาดูนะปรากฏว่าใช่แล้วข้อถัดมาเลยคือคนนี้ก็ไม่ได้พูดถึงลูน่าด้วยพูดเหรียญอื่นมาโดยตลอดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อที่น่าสนใจว่าเฮ้ยคนไม่เคยพูดถึงมาพูดถึงนี่มันก็น่าสนใจนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะตอนนี้เนี่ยกระดานต่างๆนี่นะฮะก็พูดถึงเหรียญหมา คือมันก็แปลกนะเปิดศักราชเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นด้วยหมาก่อนนะต้องให้หมาเห่าห้องๆก่อนนะ ปัญหาก็คือว่ากระดานต่างๆเริ่มโพสต์รูปหมาเช่นชิบะ Dog นะ Baby Doge นะBaby Doge นี่ก็ได้เกณฑ์เดียวกับลูน่าแหละนะ26 ตุลาถึงวันที่6 ธันวานะ หลายคนก็ถามนะถ้ามันเป็นเกณฑ์ระยะสั้นจะอยู่ในช่วงนี้ฉะนั้นเนี่ย Baby Doge เนี่ยเกณฑ์ช่วงเวลาเดียวกันกับตัวลูน่าชิบะก็เหมือนกันนะฮะชิบะลูน่าเนี่ยพระศุกร์มันอยู่ตำแหน่งช่วงเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยDoge นะตัว Doge นะ Doge ชิบะลูน่า Baby Doge เนี่ยจะมาช่วงใกล้ๆกันคือวันที่26ตุลาไปแล้วนะฮะจนถึงวันที่6ธันวานะก่อนคริสต์มาสนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะขายของก่อนคริสต์มาสเพื่อไปเที่ยวนะก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน เสร็จแล้วเนี่ยหลายกระดานก็พูดถึงหมานะโพสต์รูปหมานะฮะอ่ะก็ว่ากันไปสำหรับหมานะซึ่งตอนนี้ตัวแม็กกับเทรดเดอร์เนี่ยมองมุมเดียวกันฮะว่า Doge จะขึ้นไป1ดอลลาร์ เหตุผลก็คือมี ETF เป็นนั่งร้านนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะมีการโพสต์เอกสารนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเซ็นเอกสารเพื่อให้ Ripple เนี่ยเปิดเป็นแบงค์ฮะก็เป็น Ripple National นะ Trust Bank นะได้รับการยอมรับจาก OCC อนุญาตให้เป็นแบงค์นะ ฉะนั้นหนังสือรับรองตรงนี้เนี่ยเป็นทางการมีการลงวันที่คือ30มิถุนายนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับการเปิดกิจการเป็นแบงค์ ส่วนตัว Bitcoin นะถ้าเกิดปั๊มนะเท่ากับตัวทองคำเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ600,000ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin เลยนะ เมื่อวานนี้นะฮะเปป้าบอก 440,000 ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดมันเป็น pattern เดียวกันกับทองนี่ก็ไม่แน่ ส่วนใหญ่เนี่ยบิตคอยจะตามหลังทองนะจะตามหลังทองทองเนี่ยจะขึ้นก่อน ทองเสร็จแล้วก็จะมาบิตคอยนะฮะว่ากันไปนะส่วนการปิดตัวของรัฐบาลเนี่ยนะฮะหรือไอ้ government shutdown เนี่ยนะก็ทำให้การดำเนินงานของ SEC เนี่ยหยุดชะงักไปด้วยในการตรวจสอบนะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคริปโต ETF เป็นการชั่วคราวแต่ผมก็เชื่อว่าคุณพอแอดกินเนี่ยคงวางแผนไว้แล้วล่ะก็วางกันไปสำหรับประเด็นนี้นะ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมประจำวันก็ต้องรอลุ้นฮะว่าข้อที่1เลย government shutdown เนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่2นะเหรียญไหนจะเป็นเหรียญถัดไปในเมื่อ Bitcoin ขึ้นแล้ว BNB ก็ทำจุดสูงสุด ไปแล้วจะเป็นหมาไหมนะเพราะอะไรเพราะว่าหมาใหญ่เนี่ยนะฮะเป็นเหรียญถัดลงมาจาก BNB นะคือส่วนใหญ่เวลามันเป็นแก้วน้ำเนี่ยเอาง่ายๆเลยคุณเอา Bitcoin เป็นแก้วใบแรกอะ ที่มันอยู่บนสุดอะคุณเคยเห็นการตั้งแก้วเป็นพีระมิดไหม ถ้าไอ้แก้วบนมันล้นเกินเนี่ยนะมันจะไหลลงมาแก้วใบชั้นที่2ก็คือพวก Ethereum พวกอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดมันล้นเกินจากมีมเนี่ยมันจะไปพวกนุ่นชิบะนะโฟกี้เบบี้ด็อกบ้องอะไรพวกนั้นน่ะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้อุปทานตรงนี้เนี่ยมันจะไหลจากใบที่1ลงมาใบชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4เป็นระดับ เหรียญมีมเช่นลูน่าเนี่ยจะเป็นชั้นล่างพอเป็นชั้นล่างเนี่ยคุณต้องรอให้ไอ้เหรียญชั้นกลางๆเนี่ยมันเต็มก่อน นะมันจะเป็นอุปทานที่ล้นเกินเพราะอะไรเพราะว่า เงินที่มันเข้าระบบเนี่ยมันเข้าผ่าน ETF คือมันเข้าจาก Bitcoin ยกเว้นเสียแต่ว่า XRP Solana Litecoin แล้วก็ Doge เนี่ยได้ ETF ถ้าไอ้2เหรียญ3เหรียญ5เหรียญพวกนี้มันได้ ETF เนี่ยมันจะไม่เข้าจาก Bitcoin แล้วมันจะเข้ามาจากเหรียญนี้คนจะขายเหรียญนี้แล้วไปซื้อเหรียญใหม่ก็คือไปเข้าที่เหรียญใหม่อีกทีนะเพราะอะไรเพราะว่าคนได้กำไรจากเหรียญDoge XRP Solana Litecoin เขาก็จะเอากำไรพวกนี้ไปซื้อเหรียญที่มันยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะเขาก็กำไรทวีคูณ ฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะเหมือนแก้วที่ล้นเกินเนี่ยจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง เพราะมันผ่าน ETF แต่ถ้าเกิดคุณจะให้มัน FOMO ข้างล่างเนี่ยทรัมป์ต้องแจกเงิน เท่านั้นนะฮะลักษณะคล้ายกันกับช่วงโควิดที่มีการแจกเงิน ฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณอยากจะให้ FOMO จากข้างล่างขึ้นข้างบนทรัมป์ต้องแจกตังค์ แต่ถ้าเกิดคุณ นะเห็น Bitcoin ขึ้นก่อน Ethereum ขึ้นก่อน Solana ขึ้นก่อน BNB ขึ้นก่อน Doge ขึ้นก่อนเนี่ยแปลว่ามันไหลเข้ามาทาง ETF คุณเห็นง่ายๆเลยเหรียญ Bitcoin เนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาแต่เหรียญอื่นไม่ขึ้น เพราะมันเข้าผ่าน ETF นะฮะก็คือเข้าผ่านกองทุน ฉะนั้นเงินที่เข้าผ่านกองทุนเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเหรียญมีมหรอกเพราะว่า ตลาดหุ้นมันมีขายแต่ ETF มันไม่มีคริปโตไปขายในอะไรนะในตลาดนะตลาดที่ขายหุ้นน่ะ ฉะนั้นนะฮะเหรียญที่มี ETF จึงได้รับอานิสงส์ผมถึงพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเกิดนะคุณอยากจะได้กำไรก่อน คุณต้องเน้นเหรียญที่มี ETF ก่อน แต่ต้องเป็นเหรียญที่ยังไม่ขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่คุณไปเข้าเนี่ยเอา XRP ตอนนี้มันก็ถือว่า เหวแล้วนะ มันก็แบบเอาง่ายๆ มันก็เสียวแล้วนะ ถ้าเกิดคุณเข้าตอนนี้นะอย่างก็ด็อกเนี่ยอันนี้ราคาไม่สูง แต่ก็เสี่ยงอยู่พอสมควร เพราะอยู่ตอนนี้อยู่ 8 บาท ไอ้ตอน 5 บาทไม่ซื้อนะ ถ้า 8 บาทแล้วมาซื้อนี่ก็อาจจะดอยอยู่ 3 บาทนะฮะ ฉะนั้นแล้วต้องระวังหน่อย มันก็จะมีเหรียญอื่นที่มันยังไม่ขึ้นมันก็เยอะนะ คุณลองไปดูไอ้พวกกราฟลากมะม่วงอะนะ อันนี้สำหรับข้อคำถามที่ถามว่าเหรียญไหนนะ จริงๆผมพูดบ่อยมากเลยนะว่าเน้นเหรียญที่มี ETF ก่อน เพราะว่าเหรียญพวกนี้เนี่ยกองทุนมันเข้านะมันก็จะมีเงินไหลเข้ามาสภาพคล่องไหลเข้ามานะตราบใดที่ทรัมป์ยังไม่แจกเงินนะ แต่ว่าก็มีข่าวออกมาแล้วว่าจะแจกใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าทรัมป์ก็มีอยู่ในใจแล้วล่ะนะแล้วก็เติมกาวเข้ามาในตลาดแล้วว่าจะแจกนะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับข่าวอัปเดตประจำวันจันทร์นี้ต้องลุ้นคืนนี้ฮะว่าตลาดสหรัฐอเมริกาเปิดมาจะเป็นยังไงเนาะ